เสาวรสใส่เกลือ อร่อยมากทุกคน นี่ อร่อย มันมีความแบบเปรี้ยวๆ หอมๆ แล้วก็กรึบๆ ใครชอบกินไหม ลินชอบพันธุ์ที่มันแบบมีน้ำเยอะๆ อะ อร่อย เราใส่เกลือเข้าไปแบบ มันจะมีความเปรี้ยวตัดกับความเค็มอะ ดีไม่ไหว อร่อย ขอทาลิปก่อน ช่วงนี้ปากแห้งมากเลยอะ ลิปอันนี้คือสีชัดแล้วก็แบบว่ามีความกลอสซี่มากเลย ลินไม่ค่อยแต่งหน้านะ แค่ทาลิปกับทากันแดดก็คือแบบว่าออกจากบ้านได้แล้วอะ พิกัดอยู่หน้าโปรไฟล์เด้อ ขอกินก่อน ฟิน กินมาตั้งแต่เด็กแล้วอะ แล้วแบบมันอร่อยมาก <coughs> เหลือครึ่งหนึ่ง กินไหม